នេះ P T កោះកុងឥឡូវតម្លាក់ផ្លាកចោលហើយឥឡូវតម្លាក់ផ្លាកមិនតម្លាក់ផ្លាកឯងគ្រាន់តែយើងដូររូបរាងថ្មីសម្រាប់ P T ហ្នឹងតម្លាក់ហើយតម្លាក់ហើយនៅកោះកុងនៅមុនគេហើយ។
โอ้ดีใจลองอุกะอุกะกันใหญ่เลยครับหลังจากที่คนเขมรได้ทราบข่าวว่ามีการเอาโลโก้ปั๊มน้ำมันปตทเนี่ยออกจากกัมพูเชียอย่างเป็นทางการแล้วนะครับและหลายๆปั๊มเนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนกันแล้วด้วยแต่ประเด็นคือพวกมึงจะดีใจกันทำไมวะเพราะน้ำมันที่ขายกันอยู่เนี่ยก็ยังคงเป็นน้ำมันที่ส่งมาจากปตทของไทยอยู่เหมือนเดิมโอ้หัวจะปวดก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของนาหัวงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมถ้าทุกคนได้ยินเสียงนาแบบนี้ตามธรรมเนียมยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมากและส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนะก็จะมาเล่าถึงประเด็นดราม่าที่คนเขมรเขากำลังดีอกดีใจกันทั้งประเทศเลยนะ ซึ่งนะก็งงๆเหมือนกันนะครับว่ามันน่าดีใจตรงไหนวะโดยอย่างที่รู้กันนะครับณปัจจุบันนี้ทางคนเขมรเนี่ยเขาก็มีการทำแคมเปญแบนสินค้าไทยกันยกใหญ่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมาม่าไทยปลากระป๋องไทยน้ำปลาไทยผงชูรสของไทยน้ำตาลของไทยเรียกได้ว่าของทั้งประเทศเนี่ยแม่งเป็นของไทยทั้งประเทศแต่เสือกจะแบนของไทยกันซะอย่างนั้นและการที่พวกเขาแบนกันเนี่ยแม่งยิ่งทำให้ชีวิตของพวกเขาเนี่ยมันยากลำบากมากขึ้นไปกว่าเดิมนะครับเพราะสิ่งของที่ผลิตเองในประเทศแม่งเสือกราคาแพงกว่าของที่รับเข้าจากประเทศไทยซะอย่างนั้นนะครับทำให้พวกโครงการแบนสินค้าไทยของพวกเขาเนี่ยดูเหมือนจะทำกันไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะครับขนาดพยายามทำกันอย่างเต็มที่แล้วเนี่ยปัจจุบันนี้คนเขมรส่วนใหญ่ก็ยังคงมีการโหยหาที่จะเรียกร้องใช้ของไทยกันอยู่เหมือนเดิมขนาดที่ว่าของไทยเราเนี่ยส่งไปขายจากประเทศไทยไม่ได้ก็ยังสั่งตรงมาจากเวียดนามแล้วก็ทางฝั่งลาวซึ่งทางลาวแล้วก็เวียดนามเนี่ยถึงกับร้องว่าหวานเจี๊ยบไปเลยทีเดียวรับราคาถูกจากทางฝั่งไทยและไปบวกค่าตรงค่าผ่านทางขายให้กับกัมพูชาในราคาสูงๆและไอ้เรื่องแบนสินค้าไทยอะไรแบบนี้เนี่ยมันก็เริ่มลามปามไปที่ของใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับเช่นปั๊มน้ำมันปตทแมคโครเซเว่นอีเลฟเว่นคาเฟ่อเมซอนห้างอีออนอะไรแบบนี้นะครับก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่มันมีความเกี่ยวข้องกับประเทศไทยเนี่ยพวกเขาก็จะแบนกันซะให้หมดซึ่งก็มาดูสภาพตัวเองเลยนะครับถ้าแบนบริษัทใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยแล้วจะใช้ชีวิตกันยังไงแต่พวกเขาก็ไม่ใช่ว่าจะแบนพร้อมๆกันนะครับพวกเขาจะเลือกมาทีละอย่างว่าควรจะแบนอะไรก่อนและบริษัทแรกที่พวกเขาเลือกมาว่าเราควรจะแบนเป็นอย่างแรกก็คือปั๊มน้ำมันปตทนั่นเองนะครับเพราะพวกเขาคิดว่าถ้าเราเนี่ยแบนปั๊มน้ำมันปตทได้มันก็จะกลายเป็นว่าพวกเขาจะสามารถแบนเซเว่นอีเลฟเว่นในปั๊มแล้วก็กาแฟอเมซอนในปั๊มได้ไปในตัวก่อนนี้ก็เลยมีการทำแคมเปญนะครับว่าถ้าใครเนี่ยเข้าไปเติมน้ำมันในปั๊มปตทไอ้พวกนั้นจะเป็นพวกขายชาติแล้วก็เริ่มมีการทำคอนเทนต์นะครับ แอบมีการดักถ่ายรูปคนที่เติมปั๊มน้ำมันในปตทเนี่ยเอาไปแฉประจานในโลกโซเชียลให้คนเนี่ยเข้ามารุมสวด รวมถึงมีอินฟูคอมเมนต์บางคนหิวแสงนะครับมีการเข้าไปทำคอนเทนต์ถ้าใครที่เข้ามาเติมน้ำมันในปั๊มปตทก็จะเข้าไปด่าทอเข้าไปสวดกันใหญ่เลยนะครับหาว่าไอ้พวกนี้เนี่ยเป็นพวกไม่รักชาติซึ่งล่าสุดนะครับเรื่องนี้มันน่าจะใหญ่โตมากพอสมควรเพราะเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการประชุมด่วนขององค์กรผู้ถือหุ้นปั๊มน้ำมันปตทในกัมพูชานะครับว่าถ้ามีการทำแคมเปญแบนปตทแบบนี้เราจะทำยังไงกันต่อไปซึ่งสุดท้ายผลการประชุมก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยก็คือเราจะเปลี่ยนชื่อปตทเป็นชื่ออื่นนะครับซึ่งมันจะต้องเป็นชื่อที่บ่งบอกถึงสันติภาพบ่งบอกถึงประเทศกัมพูเชียยกตัวอย่างเช่น จะเปลี่ยนจากปตทหรือว่า PTT เป็น พี พี ซี นะครับซึ่ง พี พี ซี เนี่ยมันย่อมาจาก Peace Petroleum Cambodia ซึ่งถ้าหากแปลเป็นไทยก็คือ ปั๊มน้ำมันแห่งสันติภาพกัมพูชาอะไรประมาณนี้แม่ไทยเรามี PTT เขมรแม่งต้องมี พี พี ซี โอ้หัวจะปวดซึ่งหลังจากที่มีข้อสรุปออกมาว่าจะเปลี่ยนชื่อปั๊มปตททั้งหมดในกัมพูชาเนี่ยเป็นชื่ออื่นในวันนี้ตั้งแต่เช้าตรู่พวกเขาก็เริ่มเปลี่ยนกันเลยนะครับได้มีการดึงโลโก้ PTT ออกจากปั๊มน้ำมันในกัมพูชาหลายๆที่เลยนะครับซึ่งระหว่างที่ดึงออกเนี่ยก็มีคนคอมเมนต์ออกมากระโดดโลดเต้นแล้วก็แห่แสดงความดีใจกันยกใหญ่เลยนะครับซึ่งนะก็งงๆเหมือนกันนะว่าไก่แค่เอาป้าย PTT ออกเนี่ยมันจะดีใจกันทำไมวะเพียงแต่ในเรื่องนี้เนี่ยถ้าหากเราจะมองในมุมลึกๆมันน่าจะเป็นการแสดงละครฉากหนึ่งของเจ้าของปั๊มในกัมพูชาเสียมากกว่านะครับเพราะณปัจจุบันนี้น้ำมันที่พวกเขายังคงใช้ขายกันอยู่เนี่ยมันก็คือน้ำมันที่รับมาจากบริษัทปตทอยู่เหมือนเดิมซึ่งในการทำแบบนี้เนี่ยแน่นอนนะครับมันจะเป็นการผิดข้อตกลงอย่างร้ายแรงทางปตทอาจจะพิจารณาในการปรับเงินหรืออาจจะพิจารณาในการขายน้ำมันให้มันแพงกว่าเดิมนะครับเนื่องจากถ้าหากปั๊มน้ำมันเหล่านั้นนำน้ำมันของปตทไปขายในชื่อของปั๊มอื่นเนี่ยปตทก็อาจจะพิจารณาว่าไม่ควรที่จะขายน้ำมันให้กับปั๊มเหล่านี้ในราคาของคู่ค้านะครับหรือถ้าคิดในแง่ร้ายเลยเนี่ยถ้าปตทเห็นว่าเอาไหนๆพวกมึงก็เปลี่ยนชื่อปั๊มของพวกกูแล้วเนี่ยปตทก็อาจจะพิจารณาในการไม่ขายน้ำมันให้อีกเลยในหลังจากนี้ก็เป็นได้นะครับซึ่งถ้ามันเป็นแบบนั้นเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหแล้วคนเขมรเขาจะอยู่กันยังไงครับเนี่ยเพราะปั๊มน้ำมันในประเทศกัมพูชามากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันก็คือปั๊มปตทนะครับซึ่งถ้าถามว่าแล้วปตทเนี่ยจะกล้าที่จะพิจารณาในการงดจ่ายน้ำมันให้กับกัมพูชาหรือเปล่าก็ต้องบอกว่ากล้าอย่างแน่นอนนะครับเพราะมันมีสื่อจากช่องสามเนี่ยเคยไปสัมภาษณ์ผู้บริหารของปตทแล้วนะครับว่าถ้าปตทงดการส่งน้ำมันไปให้กับกัมพูชาเนี่ยปตทจะโดนผลกระทบอะไรหรือเปล่าผู้บริหารของปตทตอบชัดเจนนะครับว่าแทบไม่มีผลอะไรเพราะการขายน้ำมันให้กับกัมพูชาเนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับซึ่งรายได้หลักที่ปตทไปเปิดปั๊มที่กัมพูชาเนี่ยหลักๆมันจะได้มาจากค่าเช่าซะเป็นส่วนใหญ่นะครับซึ่งพอนะบอกว่าปตทได้กำไรมาจากค่าเช่าเนี่ยหลายคนอาจจะงงว่าฮะค่าเช่าอะไรวะก็คือเราลองนึกภาพตามนะครับปตทเนี่ยมันจะเป็นปั๊มที่ใหญ่มากๆแล้วมันจะมีการเปิดให้เช่าพื้นที่ขายพวกของนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกร้านข้าวพวกร้านกาแฟ พวกร้านค้าอะไรโน่นนี้นั่นนั่นแหละ ซึ่งรายได้หลักจะมาจากตรงนี้มากถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวส่วนรายได้รองนะครับก็จะเป็นจากการเปิด เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วก็เปิดกาแฟอเมซอนทีนี้เดี๋ยวเราลองมาฟังคอมเมนต์ของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาได้เห็นกับตานะครับว่าเช้าตรู่ของวันนี้เนี่ย มีการเอาป้ายของปตทมีการเอาโลโก้ของปตทออกกันไปบ้างแล้วนะครับพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกครับบอกว่าเอาโลโก้ปั๊มออกแล้วยังไงก็ยังคงรับน้ำมันจากประเทศไทยอยู่ดีไม่ใช่เหรอ ซึ่งจากคอมเมนต์ตะกี้ก็มีคนคอมเมนต์มาคอมเมนต์ตอบด้วยนะครับเขาบอกว่าตอนนี้เราเลือกซื้อน้ำมันจากปตทไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะเราได้รับน้ำมันจากสิงคโปร์เข้ามาขายแทนนี่เป็นการยืนยันจากผู้นำฮุนมาเน็ตของเราคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเห็นไหมเขมรเราทำได้ตอนนี้ประเทศไทยพวกเขาคงจะกำลังกังวลถ้ากัมพูชาเราไม่ใช่น้ำมันของพวกเขาแล้วพวกเขาจะทำอย่างไง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเรามาลองดูกันว่าในหลังจากนี้จะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการว่าจะเลิกรับน้ำมันจากประเทศไทยหรือเปล่าเพราะในตอนนี้ยังคงเชื่อใจอะไรไม่ได้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันเริ่มมีความกังวลเพราะในตอนนี้ปั๊มน้ำมันในปตทถือว่าราคาถูกที่สุด แล้วถ้าเปลี่ยนเป็นชื่อปั๊มน้ำมันอื่นเนี่ยราคาน้ำมันจะยังคงถูกแบบเดิมอยู่หรือเปล่าคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าขอให้เราทำแคมเปญนี้สำเร็จเพราะไม่งั้นพวกเขาจะนำเงินของเรานำไปซื้ออาวุธมาทำลายเรา คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าตอนนี้พวกคนไทยคงกำลังหัวร้อนกันสุดๆคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่านี่เป็นการเริ่มต้นที่ดีเพราะเราไม่เคยแบนสินค้าของพวกเขาได้เลยสักครั้งแต่ครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งแรกที่เราทำได้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าหวังว่าปตทในกัมพูชาจะหายไปทั้งหมดและทดแทนโดยปั๊มน้ำมันของคนกัมพูชาด้วยกันเองคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องยืนหยัดได้ด้วยตัวของเราเองเราจะต้องใช้ผลิตภัณฑ์ภายในประเทศป้องกันเงินไหลออกนอกประเทศคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทหารของกัมพูชาเราเสียชีวิตเพราะเราเนี่ยมัวแต่ไปอุดหนุนสินค้าของประเทศไทยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสนับสนุนการทำสิ่งนี้หลังจากนี้ควรเปลี่ยนยี่ห้อสินค้าให้หมดทั้ง เซเว่น อีเลฟเว่น ทั้งกาแฟอเมซอนห้างแมคโครหรืออะไรก็ตามที่บ่งบอกว่าเป็นบริษัทไทย อ่าก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเอาที่สบายใจเลยก็แล้วกันนะ หวังว่าการทำแคมเปญครั้งนี้เนี่ยของคนเขมรพวกเขาจะทำกันได้สำเร็จก็แล้วกันเอาตรงๆนี่แสดงว่าพวกเขาเนี่ยเป็นคนที่คิดอะไรสั้นมากๆนะครับ ถ้าวันดีคืนดีปตทเนี่ยเลิกคบค้าสมาคมกับบริษัทในกัมพูชา เลิกส่งน้ำมันไปให้เนี่ยโอ้โหไม่อยากจะคิดเลยว่าพวกเขาจะใช้ชีวิตกันอยู่แบบไหนเพราะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ปตทเนี่ยส่งไปให้กัมพูชามันกลายเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของปั๊มปตททั้งประเทศในกัมพูชาแล้วอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสังเกตดูนะครับราคาน้ำมันปตทในกัมพูชาเนี่ยโอ้โหทำไมราคามันแพงเวอร์วังขนาดนั้นวะ ดูจากป้ายแล้วเนี่ยราคาน้ำมันดีเซลแม่งราคาเริ่มต้นที่ สามจุดแปด เหรียญนะครับคือถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาทกันเลยทีเดียวหรือถ้าเป็นป้ายสีแดงเนี่ยที่เป็นเบนซินธรรมดาอันนี้เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อลิตร และที่มันหนักไปกว่านั้นคือน่าจะเป็นเก้าสิบเจ็ดหรือว่าเก้าสิบห้าเนี่ยแต่ก็น่าจะเป็นเบนซินนะครับราคา สี่จุดสี่ เหรียญถ้าตีเป็นเงินไทยเนี่ยคูณสามสิบสองอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาท นี่นะก็เพิ่งรู้นะครับเนี่ยราคาน้ำมันของกัมพูชาแม่งราคามหาโหดขนาดนี้แล้วพวกเขานี่ใช้ชีวิตกันยังไงวะเนี่ย ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปคลิปนี้แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้น่าทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ หนึ่งถึงสอง คอมเมนต์ด้วยส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนานแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวัสดีครับ